สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับผมทางช่องทุ่งนาโนนระเบิดครับ กับบรรยากาศยามเช้านะครับเนาะ นี่พานกมาต่อคอนเช้าครับผม สภาพไม้นะครับเนาะเป็นป่าอ้อยครับมื้อนี้ ใส่ริมริมป่าอ้อยเนาะ นกป่าก็มีขันแหน่อยู่ครับผม ใส่เสร็จเรียบร้อยครับ นกต่อกำลังขันโยนเนาะ บรรยากาศหกโมงกว่าๆครับแดดกำลังออกเนาะ เป็นป่าอ้อยครับเรามีต้นไม้ขึ้นขอบๆเนาะ นี่ครับ สภาพไม้เนาะ ครับนกต่อใส่อยู่ฝากนี้ครับผม กำลังขันโยน เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิมีนกเขาบ่ครับเนาะ ว่าสิมานบ่มื้อนี้ ไปครับผม ครับตอนนี้รู้สึกว่า นกต่อมีอาการครับผม นี่ครับ กำลังเรียกเล็งๆเนาะครับเนาะ บ่รู้ว่ามีนกป่ามาไกลบ่ครับ ว่าเมื่อสักครู่นี้นกป่ากันอยู่ฝั่งนี้ครับบ่ไกลกันเนาะ เมื่อกี้คู่ขึ้นสาวหนึ่งแล้วก็เรียกครับ ตอนนี้กลับมาขันย่นนะครับผม มีครับมีนกป่าคู่หนึ่งนะครับเนาะอยู่บ่ไกลครับอยู่ประมาณร้อยเมตรครับ ครับเสียงนกป่าเรียกอยู่นะครับเนาะ ครับผม ตอนนี้ก็ใส่ไปได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับเนาะ บ่มีนกป่ามาเข้าครับผม นี่ครับมีนกป่าตัวหนึ่งมาวนอยู่ไกลๆนะครับเนาะ แต่บ่เข้าครับ เขามาเรียกมาเถียงแป๊บหนึ่งแล้วก็เงียบนะครับนี่ นกป่าออกไปขันอยู่รอบนอกครับ ครับมาจับต้น ต้นโกหน่อยนะครับเนาะแต่บ่ยอมมาเข้านกครับผม ครับนกต่อก็ใช้ต้นกระเดานี่เนาะ เอา เดี๋ยวจังไดลองหยับเบิ่งจากต้นครับผม ลองหยับออกไปหานกด้านนอกนะครับเนาะ รู้สึกว่านกสิไปขันอยู่นอกๆครับ ครับผม ตอนนี้ก็ขยับออกมาใส่ข้างนอกนะครับเนาะ เมื่อกี้ใส่อยู่ข้างในป่าอ้อยครับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเนาะ มีมาเถียงมาเลี้ยงครับแต่ว่าเขาสู่นะครับเนาะ นี่ครับนกออกมาไล่กันอยู่นอกๆเนาะ อยากไปใส่ป่าอ้อยฝากพูนครับ เอา กำลังขันครับนกต่อลองลุ้นเบิ่งนะครับว่านกสิเข้าบ่เนาะ นี่ครับเสียงนกป่าก็ยังมีขันแน่อยู่ครับ ช่วงเวลาโมงกว่านะครับตอนนี้ แต่บางส่วนนี่ก็ลงกินแล้วนะครับมื้อนี้แดดดีเนาะนกลงกินแต่เช้าครับผม เอาลุ้นเบิ่งครับผมต้นที่สองค้อนที่สองเนาะ สิเป็นจั่งใด ครับผม ตอนนี้นกป่าก็เข้าร่วมต้นแล้วครับ เข้าไปจับยอดนะครับเนาะ เถียงอยู่ทางนอกโดนเติบครับ เพิ่งเข้านะครับเนาะ นกต่อกำลังเรียกกำลังดึงครับผม คู่กันไปแล้วยกหนึ่งเนาะ นกป่าจับสูงครับ เขาจับยอดนะครับเนาะ ส่วนนกต่อนี่ใส่ต่ำๆครับผม ใส่ต่ำๆช่วงกลางต้นเนาะ ตอนนี้ยังจับสูงเสียงอยู่ครับ เอาลงมาแล้วครับผม เรียบร้อยครับผม เหยียบแล้วครับ เหยียบแล้วครับผม แต่ว่ายังมีเสียงคู่นะครับเนาะ เอาเหยียบแล้วครับ แต่ว่ามีเสียงคู่ครับผม เอาเดี๋ยวเขาไปเบิ้งครับย่องไปเบิ้งเนาะ ครับผม ตอนนี้ก็ติดแล้วครับผม ออกจนได้เนาะครับเนาะ จนสายครับ มาตั้งแต่หกโมงนะครับเนาะ ที่แรกเขาไปใส่ปลาอ่อยข้างในครับผม แต่ว่านกต่อนี่พากันมาไล่มาขันกันอยู่นอกๆนะครับเนาะ เลยใหญ่ตามมาครับ นกป่าเสียงกลางๆกุกหนึ่งครับผม เอาติดเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวลงมาเบิ่งโตนะครับเนาะ โอเคครับผม ตอนนี้เราลงมาแล้วนะครับเนาะนกต่อกับเฉลยเช้านี้ครับผม เฉลยเสียงกลางๆครับหนึ่งกุ๊กนะครับเนาะ เถียงดีเรียกดีครับตัวนี้ บ่แน่ใจว่ารู้สึกว่าสิติดคู่อ่างน้ำครับสองสามคำนะครับเนาะ เดี๋ยวจังใดค่อยเบิ่งในคลิปครับผม เถียงจังโดนครับวนไปวนมาความ ไปต้นนั้นต้นนี้นะครับเนาะ พอที่เขาเขามาแป๊บเดียวครับติดครับผม ที่แรกใช้ทางในครับพูนปลาอ้อยนะครับเนาะ นกเขาไปเถียงแป๊บเดียวแล้วก็หนีครับ ไล่กันออกมาเถียงอยู่ทั้งนอกป่าเขานะครับเนาะ ไปตามมาใส่คนที่สองครับผม โอเคครับมันแล้วครับมื้อนี้ จะเลยถือว่างามเลยครับ ลายปีกแน่นๆเนาะครับเนาะ เป็นเสียงกลางครับ เสียงกลางเนาะ ครับ หน้าตาแข้งขาลายขนใส่ได้เลยครับผม แข้งขาใหญ่ครับงามๆครับตัวนี้ โอเคครับผม มื้อนี้คงจะมีแค่นี้ครับผมเช้าค้อนเช้านะครับหมานหนึ่งแต้มครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องน้ำด้วยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ